ซองงานแต่งหนึ่งในปัญหาโลกแตกของคนไทย ไม่รู้ต้องใส่เท่าไหร่ มากไปก็อาจจะเกินกำลัง น้อยไปก็อาจจะน่าเกลียด ยิ่งคิดยิ่งปวดหมอง วันนี้นากธุรกิจมีวิธีใส่ซองงานแต่งในแบบฉบับของนาคมาฝาก ไปดูกันโลด step 1ให้ดูว่าพิธีการจัดที่ไหน เพื่อประเมินว่าค่าใช้จ่ายต่อหัวที่เจ้าของงานต้องจ่าย เริ่มต้นอยู่ที่เท่าไหร่ ถ้าเป็นงานในโรงแรมสุดไฮโซ หรือสถานที่โก้เก๋ อาหารดูแพง อาจจะเริ่มที่ 2,000 บาท ถ้าเป็นโรงแรมมาตรฐานดีก็อาจจะเริ่มที่ 1,500 บาท ส่วนถ้าเป็นสถานที่จัดงานแต่งขนาดย่อม ก็อาจจะเริ่มที่ 1,000 บาท หรือต่ำกว่านั้น step 2 ประเมินจากความเตรียมพร้อมของงาน พิจารณาจากความเรียบร้อยสวยงาม ของตกแต่ง รวมไปถึงช่างภาพ ของกิน และกิจกรรมในงาน ถ้าที่กล่าวมาทำให้เรารู้สึกว้าวได้ ให้บวกเพิ่มเข้าไปอีก 1,000 บาท ถ้าแค่รู้สึกประทับใจ ให้บวกเพิ่มเข้าไปอีก 500 บาท แต่ถ้ารู้สึกเหมือนงานแบบทั่วไป เราจะไม่บวกเพิ่มก็ได้ step 3 ประเมินจากสถานะความสัมพันธ์ของเรากับเจ้าของงาน ถ้ารู้จักกันมานาน และน่าจะเจอหน้ากันไปอีกยาว ให้บวกเงินเข้าไป 2,000 บาท กรณีที่ไม่ได้สนิทกันขนาดนั้น เป็นแค่เพื่อนร่วมงานหรือเพื่อนร่วมรุ่น ก็ใส่ไปเพิ่ม 1,000 บาท ถ้าไม่ได้ relate กัน แค่มาร่วมงานเฉยๆ ก็อาจจะใส่แค่ 500 บาท หรือไม่เพิ่มเติมก็ได้ มาถึง step สุดท้าย นั่นคือ ถ้ารู้สึกว่า 3 ขั้นตอนที่ว่ามายังน้อยเกินไป ใส่เพิ่มตามความพึงพอใจเลยจ้า เพราะบางทีเราก็มีเหตุผลส่วนตัวที่อยากใส่ซองเพิ่มอีก ทั้งความเอ็นดู ความรู้สึกพิเศษ เมื่อนำ step ทั้งหมดที่ว่ามาประเมินดู สมมุตินักธุรกิจไปงานแต่งนักการเงินที่สนิทกันมาก เห็นว่าโรงแรมจัดในที่มาตรฐานดี และเป็นงานแต่งที่รู้สึกประทับใจ นักธุรกิจก็จะใส่ซองให้อยู่ที่ 4,000 บาทสำหรับงานแต่งนี้นั่นเอง ทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งหมดเป็นเพียงวิธีการใส่ซองงานแต่งฉบับของนักธุรกิจเท่านั้น เพื่อนๆอาจจะเอาไปปรับให้เป็นสูตรคำนวณซองงานแต่งแบบฉบับตัวเองก็ได
แหม้ แหมแหมพูดสดิบดีทำไมนายใส่ซองแค่500เองล่ะเพื่อน
เฮ้พอดีช่วงนี้คนแต่งงานกันเยอะ
หืม
ต้องจัดสรรงบหน่อยนะ